รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้นำบันทึกหมากของ AI มาฝาก FC ของ AI กันเช่นเคยนะครับหมากขาวเป็น AI ครับหมากฝั่งสีแดงเป็นผู้เล่น PlayOK ไปดูแต้มบุกในกระดานนี้พร้อมกันเลยครับ AI เลือกเปิดกระดานด้วยเบี้ยหน้าโคนขึ้นไป หน้าขุนครับผมไม่ขออภัยที จังหวะนี้เดินโคนมารับ เดี๋ยวดูว่าจะสู้กันยังไง จังหวะนี้เล่นเบี้ยคู่กลาง ผู้เล่นเคสวน สวนมาเลย จะเป็นม้ามังกรสู้ม้าเทียมหรือเปล่า AI ชัดเจนครับผม เลือกใช้ม้าเทียมมาสู้ ขึ้นเม็ดซ้าย คงจะเป็นศึกม้าเทียมซะแล้วใน EP นี้ AI ก็พยายามที่จะขึ้นทรงม้าเทียมมาตรฐาน ผู้เล่นโอเคม้าเทียมเม็ดซ้าย มาดูกันว่าจะขยายหมากยังไงสำหรับม้าเทียมมาตรฐานของ AI วันนี้ขึ้นริม หุบเรือรอเลยครับสำหรับหมากสีแดง จังหวะนี้ขึ้นเบี้ยสองฝั่ง ผู้เล่นไปก็หุบเรือสองฝั่งเหมือนกัน <laughs> ดูว่าจะตีกันยังไง จังหวะนี้ไม่เก็บขุนตำแหน่งนี้ครับผมเลือกเก็บขุนตำแหน่งนี้ จะไปไหนขุนแดะขุนขาวจังหวะนี้หมากสีแดงเลือกทิ่มสูงขึ้นมาเปี้ยงเข้าให้ อย่างนี้ทำไงดี AI ตัดสินใจทำลายโครงสร้างเบี้ยสูง ใช้ม้าเดินมากิน มีอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่มีอะไรครับ จังหวะนี้กินไล่ ใช้เรือกิน จังหวะนี้จับโคนตะบันใส่เลย โอ้โห ไล่แล้วเราต้องหนีครับ อยู่ไม่ได้แล้วเก็บขุนตำแหน่งนี้ โอ้โห แสดงว่าน่าจะวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นกระดานแล้วครับสำหรับขุนตำแหน่งนี้นะครับผม AI นี่คิดลึกจริงๆ เดินมา เดินมาจับกินดื้อๆเลยเอาไงดีผู้เล่น PlayOK ใครจะไปยอมครับผมเดินเรือผูกไว้ก่อน AI เดินเรือมาแต้มนี้ โอ้โหกดเลย sniper เอาไงดีขุนแดงพี่ขุนว่าจะอยู่ทำไมครับผมแอบซะหน่อย เดินเบี้ยคู่ตีขึ้นไปช็อตนี้ น่าจะ มีคนเจ็บครับ <laughs> ช็อตนี้น่าจะมีคนเจ็บ ดูครับเนี่ยกระทุ้งโคนไป พยายามดันที่ปีกขวา จังหวะนี้ขยกม้ามาจับเลยเผื่อกินแลกกินตึงกินตัดได้ครับ แต่จะเอาอยู่ไหมเนี่ยโคนตัวนี้โอ้โหเป็นไงดี AI บอก นี่ไงล่ะต่อเข้าไปเลยโอ้โห สุดยอดเลยครับผมเอาเลยครับโคนแลกเม็ดเอาไหมผู้เล่น PlayOK โอ้โหช็อตนี้ขมคออีกแล้วครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จุกอกอ่ะไม่เอาผม เก่งหน้าสู้โคนเลย AI แม่มาแต้มนี้ อ่ะกินตัดกับอีก ก็พยายามยั่วยุครับ อ่ะโดนแต้มนี้ทำไง AI ครับผมแสบจริงๆครับถ้าเราเป็น AI จังหวะนี้จะเลือกเดินม้าไปแต้มไหนดีช็อตนี้อ่ะลองวิเคราะห์หมากดูครับหรือว่าจะเดินโคนดีช็อตนี้เอาไงครับถ้าเราเป็น AI จังหวะนี้ ลองวิเคราะห์ดูว่ามีใครคิดตรงกับ AI หรือเปล่า ช็อตนี้ครับ AI ครับผมเลือกที่จะบุกขึ้นไปเลยครับโอ้โหม้าแหกด่านไปเลยลุกไปทีหนึ่งช็อตนี้ แต่ละแต้มแต่ละดอกต้องว่าชัดเจนครับผม สายบุกนี่ ไม่คุยเยอะจริงๆครับอ่ะกินไปแลกกัน ดูครับเนี่ยโคน แรงจริงๆจะเอาอะไรฉุดอยู่ครับเนี่ย สงสัยต้องอพยพซะแล้วสำหรับขุนแดงอ่ะอพยพครับผม อพยพย้ายถิ่นฐานไปก่อนจังหวะนี้ ทิมเบี้ยสกัดไว้ก่อน โอ้โหดุเดือดจริงๆปีกขวาน่าศึกษามากครับช็อตการบุกเมื่อสักครู่โดดม้ามาทำอะไรช็อตนี้ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย โดดม้ามาจับไว้ก่อนครับ ประมาทไม่ได้ครับม้าตัวนี้ อ่ะ AI ยันไปก่อน ไม่ใช่ไอมีม้าแค่ฝ่ายเดียวเราก็มีม้าเหมือนกันเดี๋ยวดูว่าม้าใครจะดีกว่ากันครับ เขาบอกว่าม้าแดงนั้นแรงกว่าม้าขาวจริงไหม นี่เรามาดูกัน จังหวะนี้ อ่ะโอ้โหการเก็บขุน AI ก็ยังถือว่า ก็มีหวาดเสียวครับผม จังหวะนี้ลองไว้ก่อน เตรียมตัวเอาขุนไปเก็บละ AI จังหวะนี้กดเลย เมื่อกี้ยังพูดไปแบบว่าขุนเก็บได้หวาดเสียวมากแอบบอกรู้อยู่ครับผมแอบน้อยจังหวะนี้ บุกไปไหนได้บ้างครับเนี่ย โอ้โหเอาครับก็ยังมีแต้มบุกครับช็อตนี้ จังหวะนี้ผู้เล่น PlayOK ขยกมานี่จะไปไหนครับม้าตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน AI กิน กินอย่างนี้ก็ดีสิเข้าทางเลยได้เบี้ยคู่ เอ๊ยยังไงครับแต้มนี้เดี๋ยวเรามาดูกันช็อตนี้ มีใครคิดลึกถึง AI หรือเปล่าครับ AI เล็งหงายครับผม จังหวะนี้คงจะคู่ไม่ได้แล้วล่ะ จังหวะนี้สวนเลยครับผมชกสวนเลยนี่แน่แลกกันไหมล่ะแลกครับผม <laughs> หนึ่งแลกสองใครก็แลกครับผม จังหวะนี้กินเลย โอ้โหเหมือนจะเสียเปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางครับสำหรับปีกซ้าย การแลกเมื่อสักครู่กินขึ้นไป ทีนี้จะเจอศึกสองด้านหรือเปล่าสำหรับขุนแดง ปีกซ้ายน่าจะเริ่ม เสียวสีข้างแล้วสำหรับขุนแดงจังหวะนี้กลับมาที่เดิม เอาเรือมาเตรียมป้องกันละครับ เอาละมีดสั้น น่ากลัวครับ จังหวะนี้มาแล้วครับผม เดินเรือมาตำแหน่งนี้เตรียมตัวฟาด สีข้างขุนแดงเลยก็รู้ตัวอยู่ครับผมจังหวะนี้ก็เตรียมตัวไปรับครับ <laughs> มา AI ไม่ได้ไปฟาดผมจังหวะนี้กดโคนไว้ก่อน <laughs> โดนไปสองปากทำไงดีเนี่ยพี่โคน โคนบอกถอยแล้วกันหนีครับ หนีจนชิดเส้นขอบเลยครับสำหรับหมากสีแดงจังหวะนี้ AI จับโคน โคกไปอีกหนึ่งที เจ็บปวดจริงๆดูครับเนี่ยเอาละทีนี้ โอ้โหหน้าขุนเริ่มไม่ค่อยดีละยังป้องกันได้อยู่ ก็เหนียวสุดชีวิตเหมือนกันสำหรับผู้เล่น PlayOK ดูยังเหนียวอยู่ไหมอย่างนี้ โอ้ย เชื่อว่านักหมากรุกสายบุกได้รับชมเกมการบุกของ AI นี่น่าจะ ประทับใจนะครับผม แล้วก็มีแต้มที่น่าศึกษามากเลยครับสุดยอดจริงๆครับ จังหวะนี้ไม่ไหวครับผมต้านทานอำนาจเรือ AI ไม่ไหวจริงๆครับมันแรงเกินครับผมต้องหลบ โอ้โหชิดละเริ่มชิดเข้ามาชิดแล้วครับผมโอ้โห ใกล้ๆเข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อยนะครับสำหรับขุนแดงจังหวะนี้ยังชิดไม่พอเหรอ AI โอ้โหแต้มนี้เข้าไปโอ้โหนี่ก็สุดแล้วนะ AI นี่ถ้าเกิดมีเส้น9นี่คือแบบว่าต่อไปอีกนะครับสำหรับขุนแดงเนี่ยโอ้โหดีที่มีแค่เส้น8นะครับทุกคนจังหวะนี้ โอ้โหบีบจนแบบว่าบีบจนหน้าเขียวเลยของฟรีใครๆก็ชอบนี่แน่ AI ก็มีหลุดมีลวนนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน AI จังหวะนี้ AI บอกเอาไปครับผมอันนี้มันแบบว่าเป็นของชำร่วยครับผมของที่ระลึกจังหวะนี้อ่ะจับเรือเอาฟาดเข้าไปหนึ่งที ตั้งแต่ตานี้ต้องจับตาดูดีๆครับทุกคนเพราะว่าขุนแดงนั้นติดค่ายกลของ AI ซะแล้วนะครับผมดูว่า AI นั้นคิดกี่ชั้นครับตั้งแต่ตาเดินนี้นะครับผมอ่ะขุนทำอะไรได้บ้างช็อตนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยครับผมบังคับครับ เพราะว่ามันติดหมดแล้วครับผมบังคับไม่ควรต้องไปป้องกัน ใช้โคนปังจังหวะนี้อ่ะ AI จับอีกโอ้โห เพลินเลยทีนี้ ทำไงดีผู้เล่น PlayOK ผู้เล่นก็อ่ะทำอะไรก็ทำครับขอสวนแล้วกันลุกไปทีนึง ขุนขาวบอกว่าแม่ลุกซะน่ากลัวเชีย ก็ยังเหนียวอยู่ครับผม ขุนขาวนี่ขุนฝั่ง AI นี่น่าศึกษามากเลยทุกคนถ้าย้อนกลับไปดูในหลาย EP เนี่ยต้องบอกว่า AI เก็บขุนได้อย่างดีมากนะครับตีลำบาก จังหวะนี้อ่ะขยโยกม้ามาครับ ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันนะจับโคนกินแล้วกันจังหวะนี้ กินครับ เข้าตาเข้าค่ายกลครับลุกไป จังหวะนี้ลุกเลิกอะไรไม่ได้แล้วผมไม่มีจังหวะสวนแล้วครับผมจังหวะนี้ก็คงจะต้องจับขุนครับ เดินสบายครับตั้งแต่ตาเดินนี้หลบได้ครับผม จังหวะนี้ดูการบังคับเดินครับก็เป็นเสน่ห์ของการเล่นกีฬาหมากรุกไทยครับผม ชั้นเชิงนี้น่าศึกษาวันนี้อ่ะลุกไปทีหนึ่ง จังหวะนี้อ่ะปล่อยให้ฟินฟรีเลยไออ้าว AI นี่ลวนซะละ เล่นเยอะสงสัยลวนซะละ บอกแล้วว่าอย่าคิดเยอะนี่แน่จังหวะนี้เอาไงดี AI ตามจิกเลยเอาลุกทีหนึ่ง ขุนไปไหนได้บ้างครับเนี่ยด้านหลัง หมดสิทธิ์ละโดนบล็อกหมดโหติดอ่ะโหติดหมดแล้วครับผมจังหวะนี้ นี่บังคับมาตานี้ แบบว่าเลี้ยวรถเข้าซองครับกำลังฝึกใบขับขี่อยู่สำหรับขุนแดง AI ก็เป็นครูฝึกที่เข้มงวดซะด้วยอ่ะลุกไปอีกทีหนึ่งช็อตนี้โอ้โหเอาไงดีเนี่ยจังหวะนี้ อยู่ดีๆก็เดินม้ามาให้กินอย่างนี้เนี่ย กินนี่ครับผม AI นี่บ้าไปละ ใครเดินม้ามาให้กินแบบนี้มั้งเนี่ย จังหวะนี้ AI จับเรือครับผมอ้าวลุกไปอีกทีหนึ่ง ขุนบอกลุกจนเมื่อยแล้วครับผมขอนั่งบ้างอะไรบ้างได้ไหม AI บอกรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวให้นอนเลยจังหวะนี้เดินหลบมาตานี้ได้อยู่ครับผม เพราะว่าด้านหน้าติดหมดแล้วครับผมติดหมดไปไหนไม่ได้ครับ เอาละเราก็ต้องเผด็จศึกกันแล้วสำหรับ ขุน แดงนะครับผมโอ้โหก็เข้าตาลุกจนณตำแหน่งนี้ไปครับเตรียมตัวนอนครับผม จังหวะนี้ไอ้ก็จับเรือ โคกทำลูกโจรขุนแดงไปได้แบบนี้อย่างสนุกแล้วก็น่าศึกษาอีกหนึ่งกระดานนะครับผมโหสุดยอดมากเลยนะครับ กีฬาหมากรุกไทยนี่มีอาวุธสั้นเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าถ้ารวมๆแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เล่นเก่งเนี่ยถือว่าน่ากลัวทีเดียวครับอาวุธสั้นอาวุธยาวนี่ครบเครื่องครับสำหรับ AI นะครับก็เก็บไว้รับชมเพื่อแนวทางในการศึกษานะครับทุกคนแล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงกันนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI และขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามและกลับมาศึกษาแต้มบุกมันๆของ ID ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ